ขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียด ด้วยเดชะคุณพระพุทธเจ้า ขอให้พวกข้าพเจ้าได้มาบังเกิดในดวงแก้วที่ข้าพเจ้ารักด้วยเทอญ พุทโธมาอยู่หัว ธัมโมมาอยู่หลัง สังโฆมาอยู่ดาก ข้าพเจ้าอยู่กลาง พระบางอยู่เกล้า พระเจ้าอยู่หัว พุทธบูชา บูชา สังฆบูชา โอกาสา โอกาสา ผู้สุนันตุ โพโตเทวา ดูราหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลาย อันยังอยู่ในทวีปทั้งสี่ และทิศาทั้งแปด มเหสักรักษาอยู่ในภูมิสถาน บ้านเมืองที่นี้เป็นเทพดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงหมู่รักษานาวังสัพพังวังบกกรณีปากห้วย เฮาเขาและย่อมหญ้าป่าไม้และภูผา เทพดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงรักษาบ่อน้ำบ่อเกลือ บ่อเหล็กบ่อเงินบ่อทอง บ่อคำบ่อเพชรบ่อพลอย และนางธรณี ธรณีนางน้อยเมขลา เทพดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงรักษาอยู่ในภูมิสถานบ้านเมืองนี้เป็นเค้า เทพดาเจ้าทั้งหลาย จงลงมาลำลิงดูยังเหตุการณ์อันฮ้ายและอันดี อันถูกและอันผิด ตัดคำสั่งสงกา เทหาบอกแก่ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย มาขอเสียงขอให้เทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเข้าสู่สุรใจเมงผู้ข้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้ก็ข้าเทอญ สรัสสัง สเสนัง สมันตุง นรินทัง ปริตตานุภาโว สทา รักขตุติ ปริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภทันตา วิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เขหะวัตถุมิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระถะระวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา สุณันตุ โภนโต เทวา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงหมู่รักษาในสี่ทวีปแปดทิศา คืออุดรทักษิณ ปัจฉิมบุรพา คเนพายัพ อีสานนรดีเป็นเค้า เทวดาเจ้าฝูงหมู่รักษา ภูมิสถานวัดวาคาเมในบ้าน ฝูงรักษาน้ำหนองห้วยใหญ่ในไพรกว้าง ทุกหมู่ไพรพนอม ทุกจอมเขากว้างเขต ทุกประเทศแถวถิ่น ทุกถ้ำน้ำวังมัจฉา เทวดาฝูงหมู่รักษาตามเจดีย์กับตั้งแม่ธรณีศรีสะอาด นางนาฏน้อยเมขลา เจิญเอาครุฑนาคาพร้อมทั้งพระอินทาอยู่ฟ้าเทวโลกทั้ง 16 ข้ายอมือยกตลอดถึงไตรแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไตรโลกากงโลกธรณีนาคน้ำอสูรพร้อมพำมวล ควรให้มาแลเยี่ยมพร้อมพำเป็นพยาน จงเสด็จลงมาส่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อบอกเหตุดีและเหตุร้าย แก่ฝูงข้าทั้งหลายก็ข้าเทอญ ก็ข้าเทอญ สุนันตุ ภนโต เต เทวา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย เทิงบนมีพระอินทร์เป็นเค้า ตราบเท่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ จึงเล็งดูฝูงข้าทั้งหลาย หมายมีตนผู้ข้าฤๅษีสามภพเป็นเค้า เทวดาเจ้าฝูงผู้มีฤทธิ์แกร่งกล้า ทุกแหล่งหล้าป่าพนอ ฝูงเทพาผู้ฮู้เหตุหอมในเมืองคน จงส่องทิพยานดูเหตุ จงเสด็จลงมาในพิธีกาละยามนี้ ก็ข้าเทอญ ก็ข้าเทอญ